สวัสดีค่ะ หลังจบดาวตกก่อเกิดรักไป แอดก็ไม่ได้สปอยนิยายนานเลย คลิปนี้แอดจะมาสปอยเรื่องราวของจิ้งจอกเจ็ดหางเพียนหราน และแม่ทัพเย่ชิงวีแห่งต้าเซิง ซึ่งด้วยความที่แอดรู้สึกหลงรักคู่นี้มาก เลยหาหนังสือจากกองนิยายกลับมาอ่านอีกครั้ง เพราะจำเรื่องราวไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วพออ่านจบเท่านั้นแหละ ถึงรู้ว่าบทคู่นี้ถูกปรับไปเยอะมาก เยอะจนไม่รู้เลยว่าจะจบยังไงกันแน่ แล้วยิ่งพวกรายละเอียดเล็กๆ แอดว่าเตรียมทิชชู่รอหน่อยนะ อีกอย่างหนึ่งแอดก็ขอเตือนเพิ่มอีกว่าเราจะสปอยชีวิตของสองตัวละครนี้ ไปจนถึงจุดจบของตัวละครตามนิยาย ดังนั้นใครไม่อยากโดนสปอยให้ข้ามไปก่อน แล้วค่อยกลับมาดูภายหลังซีรีส์ได้ออกฉายฉากเหล่านี้แล้วนะคะ ตามนิยาย ครอบครัวสกุลเย่ หรือก็คือสกุลเย่นี่แหละค่ะ แต่ว่าซีรีส์ปรับตรงนี้นิดนึง บางคนอาจจะงงกันนะ เพราะบ้างจะเรียกว่าเย่ซีอู บ้างจะเรียกว่าเย่ซิว ตัวของแม่ทัพเย่เนี่ยมีบุตรี 3 บุตรชาย 4 นางเอกของเราเป็นคนที่ 3 ตามนิยาย ส่วนเย่ชิงวี คือบุตรชายคนโตของแม่ทัพ และเขาก็สนใจแค่การรบ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางเอก และจิ้งจอกเพียนหรานด้วย ใน1ปี เย่ชิงหยีกลับบ้านไม่ถึงครั้งด้วยซ้ำ ล่าสุดเหตุผลที่เขายอมกลับไปเมืองหลวง ก็เป็นเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการสู้รบกับฝ่ายพระเอก ตอนที่พระเอกหนีกลับแคว้นเดิม ซึ่งการปรับเปลี่ยนบทของตัวเย่ชิงหวี นอกจากเขาจะมีหน้าที่เป็นแม่ทัพรักษาการชายแดนของแคว้นแล้ว ยังเป็นผู้นำกฎของตระกูลด้วย ดังนั้นเมื่อสถานการณ์การรบสงบสุขลง เขาจึงเร่งเดินทางกลับมายังเมืองหลวง ในนิยาย คนที่ชอบเพียนหราน คือบุตรชายคนที่3 เย่ชูเฟิง ชูเฟิงคนนี้ทั้งรักทั้งหลงจิ้งจอกสาว และยังยอมทำทุกทางเพื่อช่วยเหลือนางด้วย น่าเสียดายนักที่นิยายนั้นเพียนหรานได้หลงรักเทียนเหลา ไม่ว่ายังไงชีวิตของนางก็พร้อมที่จะมอบให้กับเทียนเหลาคนเดียว ในป่าใหญ่หลังจากทานไทจิ้นลอบหนีจากแคว้นเซิงได้สำเร็จ ทานไทจิ้นก็ไล่กลอุบายให้นางเอกและจิ้งจอกสาว จากนั้นทานไทจิ้นก็ได้ซ้ำเติมด้วยการสั่งให้เหล่าองครักษ์ตัดหางจิ้งจอกของเพียนหรานออกมา3หาง จาก7หางเหลือ4 สิ่งนี้ย่อมทำให้ปีศาจจิ้งจอกเช่นนางไม่อาจทนรับความเจ็บปวดได้ เพียนหรานต้องการหนี ทว่ากลับมีชายผู้หนึ่งขวางหน้านางและคุกเข่าขอร้องอยู่ตรงหน้า ชายคนนั้นคือเย่ชูเฟิง ลูกชายบุญธรรมผู้ไม่เอาไหนของตระกูล ชูเฟิงถึงขั้นยอมคุกเข่าต่อหน้าทรราชเพื่อช่วยชีวิตเพียนหราน นางเอกก็ได้แต่มองดูด้วยความคับแค้นใจสุดขีด นางไม่นึกเลยว่าลูกหลานคนเป็นแม่ทัพกลับทรยศหักหลังครอบครัว แต่ก็ไม่แปลกในเมื่อสายตาคนทั้งเมืองก็ไม่ได้มองชายคนนี้เป็นคนสำคัญของตระกูลแม่ทัพอยู่แล้ว ยิ่งถานไถจิ้นหรือว่าพระเอกเห็นว่านางเอกกำลังวิตกกังวลมากแค่ไหน เขาก็ได้ใจสั่งให้เย่ชูเฟิงกลืนยาลูกกลอนที่หลอมด้วยพลังมารสาบานว่าจะไม่ทรยศเขา และสั่งการให้เย่ชูเฟิงกลับไปรอรับคำสั่งในเมืองแคว้นโจวก่อนที่จะปิดฉาก พระเอกยังไม่วายยื่นดาบให้เย่ชูเฟิงสั่งการสังหารศพของเทียนเหราทิ้ง ชูเฟิงรู้ดีว่าจิ้งจอกเพียนหรานนั้นรักเทียนเหรา แต่เพื่อชีวิตนาง ชูเฟิงจึงใช้ดาบบั่นคอศพเทียนเหราทิ้ง นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ยืนให้ปีศาจจิ้งจอกพยายามดิ้นรั้นมีชีวิตอยู่ เมื่อสูญเสียเป้าหมาย แววตาที่เคยกังวลสดใสและหยอกเย้าผู้อื่น ก็หม่นแสงลงทันที นางกัดเนื้อของเย่ชูเฟิงจนฉีกออกมาจากร่างส่วนหนึ่งด้วยความแค้น ฝั่งพระเอกไม่ได้ทุกอย่างที่เขาต้องการ จึงปล่อยดาบจากคอจิ้งจอกเพียนหราน และสั่งให้คนพาตัวจิ้งจอกสาวไปขังไว้ในคุก หากว่าอนาคตเจ้าหนุ่มเย่ชูเฟิงนั่นไร้ประโยชน์ ก็ค่อยสังหารจิ้งจอกตัวนี้ทิ้ง ต่อมานางเอกก็ลอบหาวิธีหลบหนีอีกครั้ง และครั้งนี้นางทำสำเร็จ แถมยังได้พาตัวจิ้งจอกสาวที่ถูกขังเอาไว้ไปด้วย เพื่อให้เพียนหรานได้บอกทางเข้าไปยังหุบเหวร้าง สถานที่เก็บซ่อนความลับหมื่นปี ก่อนจะเข้าไปยังเหวร้าง เพียนหรานรีบเร่งให้นางเอกทำตามคำขอก่อนหน้า คือการใช้เพลิงอัคคีสังหารนาง ให้จิ้งจอกร้ายเช่นนาง ได้สลายหายไปอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่อง และนางเอกก็รู้ดีว่า หากในอนาคตพี่ชายชั่วที่ยอมสวามิภักดิ์กับฐานไถจิ้นผู้นั้น รับรู้เรื่องราวนี้เข้า ก็ต้องไม่ปล่อยนางไปแน่นอน แม้จะลังเล สุดท้ายนางเอกก็ได้ทำตามคำขอของเพียนหราน เพียงแค่ไม่กี่พริบตา ร่างของจิ้งจอกสาวก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อนางเอกเข้ามายังเหวร้าง นางเอกยังได้เจอคู่อริของเพียนหราน นางก็รู้อีกว่าจิ้งจอกสาวตัวนั้น แต่เดิมเป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง พลังตบะพันปี เคยอาศัยอยู่ในเหวร้าง เพียงแต่เพื่อชายผู้หนึ่ง จิ้งจอกสาวกลับยอมหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ แม้ว่ามันจะแลกกับพลังตบะและพลังวิญญาณที่สั่งสมมาหลายร้อยปี เหลือเจ็ดหาง อ่อนแอไร้พิษสงในโลกมนุษย์ ทั้งตอนหลังยังมาถูกฐานไถจิ้นตัดหางจิ้งจอกทิ้งสามหางอีก ความเจ็บปวดนี้และความทรงจำที่นางได้รับจากฝีมือของฐานไถจิ้น กระทั่งร้องขอความตาย จิ้งจอกสาวยังไม่เอ่ยคำพูดนี้กับฐานไถจิ้นเลยสักครั้ง ส่วนเย่ชิงหวีบุตรชายคนโตของแม่ทัพเย่ เขานั้นเฝ้าปกป้องชายแดนแคว้นมาตั้งแต่อายุยังน้อย สร้างผลงานเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เย่ชิงหวีภายหลังถูกทัพของฐานไถจิ้นลอบทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส เขาก็ได้กลับมาพักรักษาตัวในเมืองหลวง แต่ไม่กี่เดือนให้หลัง สถานการณ์ชายแดนเลวร้ายยิ่งขึ้น ฐานไถจิ้นสังหารพี่ชายฐานไถหมิงหลาง และเตรียมตัวขึ้นครองราชย์โดยที่มีเป้าหมายจะกำจัดแว่นแคว้นอื่นให้กลายเป็นของตนทั้งหมด ด้วยพลังมารที่พระเอกมี กองทัพสกุลเย่ต้องยืนหยัดต่อสู้เพียงลำพัง ภายหลังเสาหลักแคว้นถูกฐานไถจิ้นลอบสังหารจนดับสิ้น เย่ชิงหวีรั้นกองทัพปีศาจที่ด่านจ้าวี่อยู่นาน พอถึงเดือนหนึ่งเกล็ดหิมะโปรยปลายเกาะเต็มกิ่งไม้ทั่วเมืองหลวง ทัพปีศาจบุกประชิดด่าน ปีก่อนนางเอกกระโดดลงแม่น้ำเพื่อช่วยชีวิตชิงหวีจากฐานไถจิ้น กระนั้นก็ยังหนีไม่พ้น ครั้งนี้ที่นางเอกไม่สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือพี่ชายได้ สุดท้ายมนุษย์ธรรมดาเช่นเขา ก็ไม่อาจฝืนต้านทานปีศาจร้ายอย่างฐานไถจิ้น แม่ทัพน้อยถูกธนูหลายสิบดอกยิงทะลุร่าง สิ้นชีพที่แม่น้ำจ้าวี เมื่อข่าวนี้ส่งกลับมาถึงเมืองหลวง และหน้าประตูจวนสกุลเย่นางเอกรีบจูงแขนน้องชายคนเล็กด้วยแววตาโศกเศร้า เข้าไปคุกเข่าแล้วพาพี่ใหญ่ของเรากลับบ้านเถิดน้องเล็กของข้า นึกไม่ถึงว่านางเอกมาเยือนโลกใบนี้ได้เพียงปีเดียว นางก็ต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียนับไม่ถ้วน ทั้งที่นึกว่าจะใช้ความรักเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของจอมมารร้าย ที่สังหารคนรอบตัวของนางจนหมดสิ้น สุดท้ายแล้วนางเอกก็ถูกจอมมารร้ายผู้นั้นหลอกลวง จนทำร้ายคนรอบตัว พี่ชายคนเก่งเย่ชิงอีของนาง บัดนี้สิ้นแล้ว ท่านพ่อต้านศึกอยู่ชายแดน แคว้นตาเซิงจะถึงจุดจบแล้วจริงๆ คือในนิยายเนี่ยไม่ได้พูดถึงหรือให้ความสนใจกับสองตัวละครนี้มากนัก จึงมีแค่ไม่กี่ฉากที่ได้ปรากฏบนหนังสือของคุณเถิงหลัวเหวยจือ แต่ด้วยความที่ซีรีส์นำมาสร้างจึงได้ปรับเปลี่ยน และจากการโปรโมทโปสเตอร์ซีรีส์จะเห็นได้ว่าสองตัวละครนี้ค่อนข้างมีบทบาทมากพอสมควร และก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสองคนนี้จะมีจุดจบแบบเดิมเหมือนในนิยายหรือเปล่า แต่ก็ภาวนาให้จบดีทั้งคู่ แอดชอบสองคนนี้มาก กลัวใจจังว่าจะจบร้ายแบบที่นิยายลิขิต เพื่อนๆก็มาช่วยกันภาวนาให้คู่นี้จบดีๆหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะเห็นตัวอย่างฉากหนึ่งของคู่นี้แล้วก็ตาม แต่ก็ยังแอบหวังเล็กๆให้อยู่รอดปลอดภัย เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะว่าเย่ชิงวีและเย่ชูเฟิงเนี่ยในนิยายได้เอาสองตัวละครนี้มามัดรวมกัน ดังนั้นจุดจบอาจจะ เหมือนเดิม แต่ว่าพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยน่าจะถูกปรับเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลย ส่วนเพียนหรานเพื่อนๆก็น่าจะเห็นบางฉากจากนิยายแล้วว่านางนั้นค่อนข้างมีบทบาทสำคัญกับจอมมารฐานไถจิ้นเลย ในยุคที่ยังเป็น 500 ปีก่อน ดังนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจุดจบของน้องจะเป็นยังไง ก็คิดว่าการปรับเปลี่ยนบทน่าจะปรับกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากกว่าค่ะ แต่ในส่วนของจุดจบ แอดก็ไม่มีความมั่นใจเลยนะคะว่ามันจะจบยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวของเย่ชิงหวีกับเพียนหราเนี่ยทั้งคู่มีโปสเตอร์ที่เป็นภาพชุด costume แบบ 500 ปีก่อน แต่ว่าแอดยังไม่ได้เห็นโปสเตอร์ที่เป็น costume เทพหรือมารของคู่นี้เลย ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะจบแล้วจบเลยก็ได้นะคะ น่าจะ ไม่มีต่อละ แต่ว่าก็แอบภาวนาเล็กๆอยากให้มีนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแอดโดนคู่นี้ตกและชื่นชอบมากๆ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ประวัติของสองนักแสดงนำของสองตัวละครนี้ แอดก็จะทยอยลงคลิปให้นะคะ แล้วคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ